สวัสดีครับ วันนี้ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้มาพ่อพ่อญนนท์ครับอาจารย์นนท์หนุ่มเมืองคำครับ มื้อนี้มาก็ติดสนามบั้งไฟน้อยครับ มื้อนี้ทีมงานหนุ่มเมืองคำครับ นำขนาดทอสามครับมาหาเราครับแล้วก็ทอสองอีก หลายเติบครับ เดี๋ยวสิพามาชมว่า เบิ่งวิธีการลมหางลางหู้แล้วก็จุดของทีมงานหนุ่มเมืองคำนะครับ เราดังจากอำเภอ เมืองอุบลครับ มาหอนมาท่านพอดีครับ ทางนี้ครับ กำลังแต่งหางครับ กันหาง
เอ้ามายังไงสวัสดีครับ
อันนี้ สวัสดีสวัสดีอันนี้สร้างเย็นครับตัวเป็นๆ
ถ่ายแล้วดังถ่ายแล้วรวยถ่ายเลยครับ
<laughs> แนวใดอีกเย็น
เอาครับแม่น
อันนี้
คือบอกว่าสีมาสีมัดไฟหลังจังบัง
คือ เอ้าก็ว่าสิมาตัวล่ะ
โอ้ยมันเจ๋ว่าสีมาสองคนเนาะ
เอาที่ไหนว่ามาสองคนขันเท่าสิว่ามาสี่คนก็ชิวแล้วก็เบาๆแล้วเนาะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว คือว่าว่าสีมาเถแผ่ต่อมหลังจังบังต่อสอง
อันนี้
เขาก็มาหอดด้วยกัน
นี่นี่บล็อกหัวครับ
หอดโดนเติมแล้วครับมัดตรงไฟจนแล้วแล้วครับ
บล็อกหัวหนุ่มเมืองคำนะครับเมืองฟ้าละไงมั้งครับ
อะไรครับ
เมืองฟ้าละไงเพิ่น
บ่พ่ออยู่หันผมบ่อยเรามาหนีเราบ่มาเรามา
ของแท้
อ๋อไอ้ไอ้นั่นอยู่นี่มาอยู่
อยู่
เพิ่นยกทานให้ผมแล้วบ่คันพญานนท์ยกทานไปทาง
สางเราเดี๋ยวเราก็ขึ้นมานี่ ตัวประกันเราอยู่
ตัวประกันตัวประกันจะเตรียมรถ
บ่ตัวประกันอยู่
ห่วย มันก็ได้ติดเครื่องไว้
มาอยู่อยู่ไหม
โอ้
อยู่งานจะมาไม่ได้เอาเก้าอี้มามีหลาย
เอา
ต้องค่าเดียว เดี๋ยวบอกคุณนะ
เอาเลย
ซ้ายก็ได้
ไหวบ่ ไหวบ่
เอ้ยสองบอกเขา
บอกตัวล่ะ ตั้ง
เยอะเยอะเยอะ เยอะอร่อยเลย
มื้อนี้วันที่ สิบสองครับ อาสิบเอ็ดครับเมืองครับสดบ่สด
สดๆครับไม่ได้นอน นอนน้อย
เบิ่งเบิ่งเจ้าของมันนะครับ มินเทวดา ชุดนี้ที่เป็นชุดแรกครับ ที่คนละคนละคนละสีหัวเลยครับตัวนี้
เก่าไหม
เบิ่งกลาง การกันหางของทีมงานหนุ่มหนุ่มเมืองคำครับ ตอนแรกครับสีใส่ กาบปอ
หมู่บ้านหมู่บ้าน
หู ไปก่อนครับหอดประมาณเกือบเครื่องหางเลยครับ
เมตรยี่สิบเซน
ได้เมตรยี่สิบ เนี่ย ยี่สิบ ไกลแล้วเนาะ
บ่ไกลนะตลับเมตรเขาวัดอยู่โน่น เสียงตลับเมตร
จากคนบังครับไปหอดครับเมตรยี่สิบครับ
มวนมันสอด
ฟังคนมา ผมว่ามันยาวกว่าเลยเลยเถียงคน
คันมวนมันสอดลงมาแล้ว
โอ้ย
มันเคยเห็น
บางอย่างบ่ทันกันหางครับแต่ว่าเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วครับ
เจ้า คันมวนมันสอดแล้ว
ยังบ้านด้านนี้ครับรออาจารย์สางเพิ่นตกแต่งบังไฟครับมาเบิ่ง การปล่อยบังไฟของทีมงานตุลาการครับ เบิ่งครับบนฐานครับ บนฐานครับบังไฟทอสอง เต็มฐานเลยครับ บนฟ้านี่สามบังนะครับ เดี๋ยวเบิ่ง ข้างล่างนี่ กำลังจะปล่อยต่อครับ สามบังบนอากาศครับบังที่สี่ มีแต่ สิงห์แต่เสือครับโซนนี้ครับ สารคามครับโกสุมพิสัย บังแรกครับขนาดหน้าซ้ำครับ
อย่าปวดมานี้ไปหุ่น
จานนุ่นกำลัง ลงหางล่างหูครับ เยินเยิน เยิน เยินลงซื้อยังครับ
หกสิบปีกินเนี่ยเนาะอันหกสิบ
โฉนดอยู่น้ำพอนะ
บ้านเจ้าอะไร
อย่าไปเสียงไปหันห่วยใบแม่ไปเขาเจ้าพุ่นนะ หุ่นไปให้เขาเจ้า บังไหนอ่ะ
ต่อห้ามาก
บังล่าง
บางหน่อยเรียนก็บางมันเจ้าเนี่ย เจ้าเดียว เอ้า หน่อยจะเหลือแต่บางมันเจ้าเนี่ย
นี่มันก็ขึ้นดีมันขึ้นเจ้าสิว่า
อากาศมันดีเลยส่วนนี้ลมมันกดเนี่ย
ชุ่มจุดอยู่ได้สามร้อยสี่สิบห้าสิบ
ก็เบิ่งอยู่ไปกันนอนต่อปกติเลยเนี่ยแต่ไฟมันลงจุ่มๆมันหล่น
ว่าไปไกลขึ้นมุงเขา
มันไม่ลงถึงกันลงเลย ไอ้ตัวนี้กินอะไร
ขึ้นกันได้ ลากสิบเบิดเนาะ ลากอันสามร้อยเบิด
ต่อบ้างไหม
เลี้ยงบ่ผมเลี้ยงบ่
พี่เงินต่อเด้
ต่ออยู่กับพี่นี่
เอาเลี้ยง
นี่มากไป
ตอนนี้ใกล้สิแล้วแล้วครับ ใกล้สิเขาต่อแล้ว ช่วงนี้ วัดต่อแทกต่อแล้วครับ กำลังมวนน้ำครับที่เอาแล้วครับ <laughs> ปอดมือไหน <laughs> ไอ้พญาเล่บ่ <laughs> พญาเล่พญานนท์ <laughs> ตอนสุดท้ายแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนำบังไฟไปขึ้นฐานครับ
ไปเลย ถือมานำเลย
ขนาดนาสามบังเลยครับ หนุ่มเมืองคำ ในนามหนุ่มเมืองคำครับกำลังนำบังไฟ ขึ้นสู่ฐานครับ พอสองกะบ้าแบบหนาแน่นเลยครับ ตอนนี้ท่อสามครับ คุมทีมโดยอาจารย์นุ่นครับด้านล่างครับด้านบนครับสร้างเย็นครับ นำ ขึ้นไปติดตั้งบนฐานนะครับพร้อมจุดแล้วครับ เรื่องสร้าง เจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับราคายังบ่ทันได้คุยกันครับ เบื้องท่อสองไป ที่รี่คือกันครับ ต่อบังนี้นะครับ
เปียกคุ้มดำทั้งขวาอยู่ในฝ่าพื้นแจ้งครับ
ต่อบังนี้ด้วยครับ
ราคาเจ็ดสิบมันมาไปเรื่อย ครับ
ตอนนี้สร้างเยินครับนำแบตเตอรี่มาแล้วครับ
มันบ่มีเปิด
แล้วก็ เดินเข้าไป เอาสายไฟออกมาครับบอกล่าบอกกล่าวเจ้าแม่นางน้อยธรณีครับ
ใกล้ใกล้จอจอนี่เด้อครับ ไอ้เมื่อไหร่ก็จอจอนี่ละเดี๋ยวนี้เวลา
ในน้ำ ในน้ำหยังเยิน
ห้าสิบผ่านไป แรงลากมาอยู่ครับรณชัยบวก บาง
สอสเวิร์นใจต่อแปดสองสองนี้สอส
ไอ้วายบัวสร้างเยินมายังบัว
สืบอุบลบวกน้องมาอยู่
แจ้งได้ดำจะลงมา
สืบอุบลบวกน้องมายูบวกอบตหมู่แปดครับ
เจ็ดสิบผ่านแล้วครับของไอ้นวลเล็ก
ความหวังของหมู่บ้านครับ
มาบ้านต่อไป
สร้างจิมมี่มาความฝังของหมู่บ้านนะครับนี่
บังเมืองบังเมืองเปลงแล้วไอ้นวลเล็กครับเวลา
เอาครับ
สองร้อยแปดสิบ
ความหวังของหมู่บ้านชาวอุบลครับ
เป็นของ
ขามมาทางโกสุมพิสัยมหาสารคามครับ
อบตหมู่แปด
ทอสามครับ บางลางเมื่อกี้นะครับ อบตหมู่แปดครับ บวก หนุ่มเมืองคำครับ สนามโกสุมพิสัยมหาสารคามครับ เอาเบิ่งที่โชคที่หมานครับ มื้อนี้นำมาแต่ ม่วงสามสิบเมืองอุบลครับมาโกสุมพิสัยครับสนามพญายกำนันทรงครับเรดาทรงครับมื้อนี้ มาเบิ่งของหน่อยครับเต็มฐานเลยครับ
มืออื่นมาหอดย่ำไหนเอาย่ำนั้นโลด
ดุนกันที่โศกที่หมานครับราคาหกสิบห้าเก้าสิบห้าครับ เงินแสนสามครับ เงินสร้างแสนสามครับ เงินฟังของ อบตหมู่แปดครับเจ็ดหมื่นหกพันครับ เอฟ ซี อีก
เห็นอยู่ด้วยครับเทพบุตรดาวเงินนี่แหละมันก็เสียเวลา
ห้าพัน ห้าพันกว่าเอ้ยห้าหมื่นกว่าครับ พอบางแรกกันบางแรกตีเงินไปเจ็ดหมื่นหก หกสิบห้าเก้าสิบห้าเจ้าครับออกสามร้อยแปดสิบครับแบตเตอรี่โทรศัพท์เบิดก็เลย พักก่อนแล้วเอาเครื่องนี้มา ถ่ายครับ ไฟหลายครับ ตอนนี้ก็หกโมงแรงแล้วครับ
เทพบุตรดาวเงินครับสองร้อยบาท ราคาที่เพียงสิบในสายอึ่งไข่เทพบุตรดาวเงิน มาบ้างต่อไป
หนวดเล็กเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
ขอให้โชคดีไอ้หนวดเล็กครับหนึ่งสองสามปล่อยครับไอ้หนวดเล็ก ปล่อยครับ
นะครับ เพื่อนฟ้าก็ ออกเป็นคลิป ก้อนเมฆต่ำๆนะครับก็เลยสวนบังไฟบ่ค่อยได้ครับ ปกตินี่สวนบังไฟหลายครับ
ปานทองบวกเด็กวัดครับเวลา สามร้อย
เพิ่นปล่อยบังไฟเก่งอยู่ครับ
เราจะได้ปล่อยบางหมื่นเนอะ
หกสิบห้าเก้าสิบห้าครับเสียอุบล บวกน้องบายู บวกอบตหมู่แปดครับ
หกสิบห้าเก้าสิบห้าครับของน้องมาอยู่น้องมาอยู่ ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ปล่อยครับหนึ่งบังคับบังน้องมาอยู่
โอ้ย
สอสะเวินใจแปดสองสองนี่จับสายมา นำตัวไปถือความงามความ
โอ้ย
มันไหนเด้อบังนี่ครับปีกตัวเจ้าของแล้วมันอ่อน
บังไฟออกอมองศาลมๆครับมื้อนี้โอ้ไหลเงาเลยครับ
ก็มาหลายคงได้เห็นครับของ พอแย่งหอมเจ้าของไว้มืน ยาวมาทาเดียวครับตั้งหมื่น
ผ่านเลยครับ
โอ้ทางมาทางนี้ก็แบ่งกันเลยแบ่งกันเลย
ไหลเงาเลย โอ้ยผ่านเลยครับ
มาบ้างต่อไป
ไหลเงาเลยครับ
สอสะเวินใจแปดสองสองวี ขอให้โชคดีครับสอสะเวินใจแปดสิบสองลากสามร้อยสองวีขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับสอสะเวินใจ
หนักเลยครับ โอ
นค้รคำชะโนดบวกเสียปานิดเก้าสิบสิบห้าวิจับสายล้อเลย
บ่สมขึ้นมากเลยครับ ไปทางเขาอ่อนหลอดครับ
ไปอยู่ครับของสอสะเวินใจครับ
บังไฟออกนี่
แปดสิบสองสองวีด้วยสอสะเวินใจไปอยู่หมดแม่
องศานี่ แพ้เลยครับ เสียอุบลบวกน้องมาอยู่บวกอบตหมู่แปดบวกหนุ่มเมืองคำ
นาโจมากก็ขึ้นว่าเขาเป็น ไล่บังไฟแสนแม่เทวดาล้ำดาบซะไปนี่
แพ้เลยครับ บังสองเลย โอ้
แต่ว่าขันได้ยังสี่เหมือนกับเพิ่งง่ายด้วยแหละมันจะปล่อยเหมือนไว้เนี่ยอยู่หัน
โอ้ย เสียดายน้ำหนักหางครับ แพ้ครับแพ้ บางนาสู้ไหมครับ